มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับเต็มไปหมดเลยครับโอ้ นี่นะครับเป็นวิธีการจับแมงนูนนะครับ หรือว่าต้นมะขามครับมันชอบมากเลย ถ้าเราเขย่ามันนะครับมันก็จะทิ้งตัวลงมานะ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องครูจร channel นะครับ วันนี้เราจะ ไปตามหาสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งครับวันนี้เราอยู่กับผมครับครูจรนะครับแล้วก็
บอลครับผม
ครูบอลนะครับแล้วก็
จ๋ามองครับ
คนเดิมนะครับวันนี้ครูบอลจะพาไปตามหาอะไรครับ
แมงอีนูนครับผม
แมงอีนุนนะครับนี่ครับอุปกรณ์ของเรานะครับคุณผู้ชมเห็นอุปกรณ์เราหรือยังครับนี่ครับมีไฟฉายนะครับมีที่จับนะครับวันนี้เราจะไปดูกันว่าแมงอีนุนหน้าตาเป็นยังไงครับเพราะว่า แมงอีนุนนี่เขาปกติเขามาทำอะไรกินครับ
ทอดคั่วอะไรประมาณนี้ครับ
เอามาทอดเอามาคั่วนะครับว่าแล้วเราไม่รอช้าครับเดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นนะครับว่าแล้วเราตามไปเลยครับ นี่นะครับ แมงอีนูนที่เรากำลังตามหานะครับมันจะเกาะอยู่บริเวณตามต้นไม้นะครับนี่แหละครับเยอะเลยครับโอ้โหต้นนี้เยอะมากเลยครับ นี่ครับในตอนกลางคืนนะครับมันจะออกมาจากดินนะครับแล้วก็จะมาเกาะตามต้นไม้นะครับ เพื่อที่จะผสมพันธุ์นะครับเก็บเลยครับจะมอง วันนี้คณะเรามาด้วยกัน4คนนะครับนี่ครับ ตอนนี้เจอแล้วนะครับโอ้โหเยอะเลยนะครับ เก็บกันนะครับ
มันสูงเกินครับมันบินหนีแล้ว
ถ้าใครได้ลิ้มลองแล้วจะติดใจนะครับ ในรสชาติความอร่อยของแมงนุนนะครับ นี่นะครับ โอ้โหเกาะเต็มไปหมด นะครับ นี่ครับ มันบินไปเต็มเลยนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีอุปกรณ์นะครับที่จะ ช่วยในการจับนะครับเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอุปกรณ์อะไรครับครูบอลครับ ที่สอยใช่ไหมครับ สำหรับที่มันอยู่สูงนะครับก็จะสอยนะครับแล้วมันก็จะไหลตามท่อนะครับ มาอยู่ที่ ตูดของมันตรงนี้ครับนี่ครับนี่นะครับแมงอีนูนก็จะไหลมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่ก็เป็นไทยประดิษฐ์นะครับ คิดค้นโดยครูบอลนะครับง่ายในการหานะครับ อันนี้ต้นแรกนะครับต้นเดียวนะครับได้เยอะเลย ฤดูนี้นะครับก็จะเป็นฤดูที่แมงอีนูนหรือแมงจีนูนนะครับถ้าเป็นทางภาคอีสานเรียกว่าแมงจีนูน จะออกมานะครับเพื่อทำการผสมพันธุ์นะครับตัว ก็ขนาดแตกต่างกันไปนะครับตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างนะครับ
ตัวใหญ่ไหม
ถ้าอยู่ต้นไม้สูงก็จะใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ นี่นะครับ เยอะเลยนะครับเกาะอยู่บนต้นไม้นะครับ ได้ยังครับ
ตายแล้ว
อ๋อนี่นะครับนี่ครับเรามาดูตัวมันครับโอ้มันตอนนี้มันกำลังผสมพันธุ์กันนะครับเอามาดูก่อนเธออย่าเพิ่งนั่งอะ
มันหลุดแล้ว
หลุดละ นี่นะครับหน้าตาของแมงอีนูนนะครับนี่นะครับ ปกติชอบกินไหมครับ
ชอบครับ
รสชาติมันจะเป็นยังไงครับ
มันครับ
มันๆนะครับอ๋อนะครับได้ทีวันนี้ก็มาจับนะครับอาหารของคนที่นี่นะครับ นะครับมาหากันก็สนุกสนานนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณในโรงเรียนนี่แหละครับช่วงนี้จะออกเยอะมากนะครับ นะครับ ถ้าเป็นด้านนอกผู้คนก็หากันอยู่นะครับ คนที่นี่ชอบกินกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้นะครับครูบอลบอกว่าตรงนี้เยอะนะครับ โอ้นี่นะครับ นี่ครับ แมงอีนุนนะครับ
กินนู่นครับ
อยู่ตามต้นไม้นะครับมาเกาะกันเพื่อทำการผสมพันธุ์นะครับฤดูนี้เป็นฤดูผสมพันธุ์ของมันนะครับ โอ้โหเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ถ้าเป็นด้านนอกโรงเรียนนะครับชาวบ้านก็จะออกมาเก็บกันนะครับแต่อันนี้ในบริเวณโรงเรียนนะครับก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ ได้เยอะครับวันนี้เป็นวันที่2แล้วนะครับที่มาเก็บกันนะครับ
ที่มันอยู่บนสัตว์นี้ด้วย
นี่นะครับเอาอุปกรณ์บางทีก็เอาเสื่อมาด้วยนะครับเพื่อว่าจะปูนะครับแล้วก็ล่อไฟให้มันมานะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับตัวใหญ่มากครับ
ตกตัว
ตกหนึ่งตัว ได้แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูหน่อยสิ นี่นะครับ ลักษณะของแมง นูนนะครับ มาเลย บางที่ก็อยู่สูงนะครับ ถ้าอยู่สูงก็จะโน้มกิ่งมันลงนะครับ
ตัวไหนมัน
ค่อยๆโน้มนี่ครับโอ้โหนี่นะครับตรงนี้ นี่นะครับ นี่ ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
แมงนูนนั่นแหละครับ
อ๋อแมงนูนเหมือนกันนะครับ บินไปแล้วนะครับโอ้บินไป บรรยากาศก็สนุกสนานกันนะครับ เยอะมากนะครับ
หนูอ่ะ หนูจับไม่ทันอ่ะ
ทำอะไรวะ
หายไปแล้ว
ไม่เห็นได้หรอ
นี่นะครับก็จะ นำเสื่อมาด้วยนะครับนะบางต้นที่มัน มีลานพื้นที่อย่างนี้ก็จะเอาเสื่อ ปูนะครับแล้วก็ทำการเขย่าให้มันตกลงมานะครับ แล้วก็
คนปิดไฟก่อน
ต้องใช้ไฟใช่ไหมครับครูบอลครับ
ครับไฟตรงกลาง
ใช้ไฟ เอาไว้ตรงกลางนะครับ
ปล่อยตรงนี้ใช่ไหม
ล่อนะครับ
คนแรกปิดเลย
ครับพอเคาะมันก็จะลงมาเลยนะครับ ลงมาเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้ก็ง่ายไปอีกอย่างนะครับมันก็จะลงมาบริเวณเสื่อครับเสร็จแล้วโอ้บินออกมาหมดเลยครับ มันก็จะบินมาบริเวณเสื่อครับแล้วก็
ตัวเล็กเยอะมากเลยนะ
โอ้โหบินลงมาเต็มไปหมดเลยครับโอ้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 เยอะมากเลยครับ
โอ้หล่นใส่หัว
<laughs> ชมพู่หล่นใส่หัว <laughs> ครับแผนกเก็บก็จะเก็บอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับโอ้โหร่วงเต็มเลยนะครับ นะครับ
ต้นไต่บนมี
โอ้โหเยอะมากเลยครับนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับโอ้โห ได้เยอะเลยครับ
ต้นนี้ก็มี
นี่ครับ เขย่านะครับ มันก็จะลงมาหาไฟนะครับ ก็บินมา ถ้าเราเขย่ามันนะครับ มันก็จะทิ้งตัวลงนะครับ นี่นะครับ บางตัวนี้ไข่เต็มท้องเลยนะครับ
ตัวใหญ่มาเรื่อยๆนะเอาคนเดียวมานั่นเนี่ยตัวใหญ่
ได้แมงอีนูนมาแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็จะทำการล้างนะครับ เพื่อให้มัน ขี้ออกนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้านะครับ เราจะมาคั่วนะครับ จะมาทอด โอ้ได้เยอะเลยนะครับ วันนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ได้เยอะเลยนะครับครูบอลครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ หลังจากนี้เราทำยังไงต่อครับครูบอลครับ
แช่น้ำไว้1 คืนครับ
ต้องแช่น้ำเพื่อ
ให้มันคายขี้
ให้มัน
ของมัน
คายขี้มันออกมานะครับ
ใช่ครับ
ถึงจะเอาไปคั่ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องคั่วอีกทีก็คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่นะครับ ตัวใหญ่มาก โอ้นี่ครับ ตัวที่ตูดขาวๆนะครับ ไข่เต็มท้องเลยนะครับ นี่นะครับ ไข่เต็มท้องเลยนะครับ ตัวเล็กๆก็จะเป็นตัวผู้นะครับ ตัวที่ไข่เต็มท้องจะมีความมันแล้วก็อร่อยมากครับ นี่นะครับนี่ก็คือแมงอีนูนที่เราได้กัน มาเมื่อคืนนะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับครูบอลจะทำการคั่วให้กินนะครับนี่ครับ ที่เราไปจับมาเมื่อคืนนะครับ นี่ครับลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูครับว่า ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าการวิธีการทำการคั่วเนี่ยเป็นยังไงครับ นี่นะครับ ที่เราได้มา เดี๋ยวเราจะนำไปคั่วนะครับ นี่นะครับ ก็ทำการคั่วนะครับ เราคั่วด้วยน้ำมันหรือคั่วด้วยน้ำครับ
คั่วน้ำก่อนครับแล้วก็ใส่น้ำมันทีหลัง
จะคั่วด้วยน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันทีหลังน้ำมันนี่ใส่เยอะไหมครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
น้ำมันใส่ไม่เยอะนะครับ ตามด้วย
เกลือครับ
เกลือครับ เกลือ พอแห้งแล้วนะครับ ก็ตามด้วยอะไรครับ
น้ำมันครับผม
น้ำมันนะครับ ใส่น้ำมันลงไป ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แมงอีนูนนะครับ แมงอีนูนนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ทำการตักครับ โอ้น่ากินมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นของหากินยากนะครับ1 ปีจะมีเพียงแค่1 ครั้งนะครับ นี่นะครับ1 ปีจะมีเพียงแค่1 ครั้งนะครับหากินได้ยากนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นที่ได้รับความนิยมนะครับผู้คนออกมาหากันนะครับในช่วงเวลากลางคืนนะครับ
ขึ้นครับ
มาแล้วครับ นี่ครับแมงอีนุนนะครับ เดี๋ยวดู นี่ครับที่เราคั่วไว้นะครับที่เราหากันมาเมื่อคืนนะครับสนุกสนานมากนะครับ รสชาติเป็นไงครับ
มัน
รสชาติจะออกมันใช่ไหมครับ
อ่ะ
รสชาติจะออกมันๆนะครับ ถ้าทางภาคอีสานนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
แมงจีนูนเนาะ
จีนูนนะครับจีนูนนะ วันนี้ก็มีกับข้าวหลายอย่างครับมีปลาส้มนะครับมีไข่เจียวแหนมนะครับแล้วก็มีผัด ผักกูดนะครับ แล้วก็นี่ครับพระเอกของเรา แมงอีนูนนะครับคั่วนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันครับ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปตามล่าหาแมงอีนูนหรือแมงจีนูนนะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามช่องของครูจร channel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปผมจะพาไปดูอะไรหรือพาไปตามล่าอะไรต้องติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ